ถ้าฉันแพ้ ฉันจะถอดเครื่องแบบทันที เสียงท้าทายของครูฝึกหญิงกองกำลังพิเศษรัสเซีย ผู้ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร แต่ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของเธอคือหน่วยซีลเวียดนามหนุ่มผู้ถูกดูถูก สนามฝึกที่เงียบงันกลายเป็นเวทีแห่งโศกนาฏกรรม เมื่อความภาคภูมิใจปะทะกับความจริงอันโหดร้าย เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณเห็นว่า ชัยชนะที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การล้มศัตรู แต่คือการเอาชนะหัวใจของตนเอง ถ้าแกเอาชนะได้ฉันจะทิ้งเครื่องแบบทันที โศกนาฏกรรมของครูฝึกหญิงกองกำลังพิเศษรัสเซียที่ไม่ให้ค่าหน่วยซีลเวียดนาม เสียงรองเท้าบูทกระแทกพื้นคอนกรีตสะท้อนก้องไปทั่วลานฝึก อากาศเช้าเย็นจัดพัดผ่านใบหน้าเหมือนคมมีดบางเฉือนผิว กลิ่นเหล็กจากอาวุธปืนที่วางเรียงรายลอยผสมกับกลิ่นน้ำมันและเหงื่อ ครูฝึกหญิงร่างสูงยืนตรงแววตาเย็นชา เครื่องแบบสีดำขับแนบกับเรือนร่างเหมือนเกราะ เธอจ้องตรงไปยังกลุ่มซีลเวียดนามที่ยืนเรียงแถว เสียงสั่งการดังห้วนแข็งกระด้าง ใครกล้าก็ออกมา ประโยคตามมาด้วยรอยยิ้มมุมปากที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แสงแดดเช้าสะท้อนกับคมดาบซ้อมจนแสบตา พื้นซีเมนต์ที่หยาบกร้านเสียดสีกับฝ่าเท้าและเข่าทุกครั้งที่ใครล้มลง เหงื่อหยดลงสู่พื้นเหมือนหยดเลือดใส หน่วยซีลหนุ่มก้าวออกมา เขาสูดลมหายใจลึกราวกับต้องการกลืนความกลัวทั้งหมดลงไป เสียงหัวใจเต้นดังจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอยกคางขึ้นแววตาแฝงความเย้ยหยัน ถ้าแกเอาชนะได้ฉันจะทิ้งเครื่องแบบทันที คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดเข้ากลางสนาม รอบข้างเงียบงันเหลือเพียงเสียงสายลมเสียดผ่านรั้วลวดหนาม กลิ่นสนิมจากเหล็กเก่าที่ผุกร่อนคละคลุ้งในอากาศ บรรยากาศหนักอึ้งจนแม้แต่เสียงหายใจก็ฟังดูดังเกินไป ร่างทั้งสองพุ่งเข้าหากัน แรงกระแทกแรกดังจนผู้ชมสะดุ้ง เสียงฝ่าเท้ากระแทกพื้นดังก้องคล้ายระฆังเตือนภัย ในวินาทีนั้นความเย็นของคอนกรีตไหลทะลักเข้าสู่ผิวหนัง เสียงลมหายใจหอบกระชั้นดังก้องในหูเหมือนพายุ ภาพรอบตัวพร่าเลือนกลายเป็นเพียงเงามืดที่กดทับลงมา มือของเธอกระชากแขนเขาอย่างรุนแรง แรงกดทำให้เส้นเอ็นตึงเครียดจนเจ็บปวด ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมและไม่เมตตา แต่แววตาของเขายังคงไม่ยอมแพ้ ดวงตานั้นสั่นไหวระหว่างความกลัวและความดื้อรั้น ทุกจังหวะการต่อสู้เหมือนการเดินบนเส้นด้ายคม ความเงียบของผู้ชมถูกทำลายด้วยเสียงครูฝึกตะโกน เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ความร้อนวูบขึ้นมาที่ใบหน้าราวกับไฟกำลังลามจากข้างใน ทันใดนั้นแสงแดดที่ลอดผ่านก้อนเมฆสาดลงบนพื้นโลหะเย็นเฉียบของอาวุธ เงาสะท้อนนั้นแทงเข้าตาทำให้ร่างหนึ่งเสียสมดุลในพริบตา ทุกสายตาจับจ้อง เสียงหัวใจดังก้องราวกับสนามนี้หายไปมีเพียงการต่อสู้ที่ล้อมรอบด้วยความเงียบ ทุกการเคลื่อนไหวกำลังนำไปสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ร่างหนุ่มทรุดลงชั่วขณะ เข่ากระแทกพื้นอย่างแรงเสียงสะท้อนก้องไปทั่วสนาม ความเจ็บปวดแล่นผ่านกระดูกเหมือนกระแสไฟฟ้า ครูฝึกหญิงไม่หยุดเธอฉกเข้าหาเหมือนเสือพุ่งโจมตี เสียงลมหายใจของเธอหนักแน่นเต็มไปด้วยแรงกดดัน ปลายนิ้วที่กำแน่นทำให้เส้นเลือดบนมือปูดขึ้นจนเห็นชัด สายตาของผู้ชมเต็มไปด้วยความตึงเครียด บางคนหายใจไม่ทั่วท้องบางคนกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว ทุกคนรอว่าใครจะเป็นฝ่ายล้มลงอีกครั้ง หน่วยซีนหนุ่มกัดฟันยกแขนขึ้นป้องกัน แรงปะทะเหมือนภูเขาถล่มลงมา กระดูกสั่นสะท้านจนเสียงดังในหู แต่ในจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเปลี่ยนท่าทางกระทันหัน ใช้แรงเฮือกสุดท้ายพลิกตัวและกดลงอย่างรวดเร็ว เสียงครูฝึกหญิงร้องสั้นๆร่างของเธอล้มกระแทกกับพื้นคอนกรีตเย็นแข็ง แรงสะเทือนนั้นทำให้ฝุ่นลอยขึ้นเป็นหมอกขาว สายตาทุกคู่เบิกกว้าง เสียงรองเท้าขยับไปมาแต่ไม่มีใครเอ่ยคำใด สนามทั้งสนามเต็มไปด้วยความเงียบที่บีบรัด ลมหายใจของเธอสั่นไหว ผิวแก้มเย็นซีดตัดกับเส้นผมที่เปียกชื้นจากเหงื่อ ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสั่นระริกราวกับไม่อยากยอมรับความจริง เสียงหัวใจของทุกคนยังคงดังในอก วินาทีนั้นไม่มีใครแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพียงแต่รู้ว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ทำลายความเชื่อมั่นทั้งหมดของเธอไปแล้ว อยากให้ฉันสร้างต่อจนถึงจุดโศกนาฏกรรมที่แท้จริงไหม ลมหายใจของเธอยังคงติดขัด ร่างที่แข็งแรงเหมือนเหล็กกล้าเมื่อครู่กลับดูอ่อนแรงในเสี้ยววินาที เสียงฝุ่นทรายตกกระทบพื้นเบาๆแต่กลับก้องในใจผู้ชมทุกคน ครูฝึกหญิงจ้องขึ้นไป แววตาที่เคยคมกริบเหมือนดาบที่ไม่มีวันทื่อ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสั่นไหวความไม่เชื่อและความเจ็บปวด เธอกัดฟันแน่น เสียงฟันเสียดสีกันเหมือนหินบด กล้ามเนื้อที่แขนและคอเกร็งแน่นจนเส้นเลือดนูนขึ้น หน่วยซีนหนุ่มยังคงกดแขนเธอไว้ เหงื่อไหลลงจากหน้าผากหยดลงสู่พื้นเหมือนหยดเลือดใส เขาหอบหายใจแรงราวกับเพิ่งดึงตัวเองกลับจากขุมนรก เวลาราวกับหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าส่งเสียง เสียงเดียวที่ดังคือหัวใจของทั้งสองที่เต้นรัวสอดประสานกัน ครูฝึกหญิงพยายามดิ้น ไหล่ของเธอกระแทกกับคอนกรีตอย่างแรง เสียงกระดูกเสียดสีกับพื้นทำให้ผู้ชมบางคนเบื่อหน้า แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งติด เหมือนนกที่ติดกับดักโลหะไม่ว่าจะกางปีกแรงเพียงใดก็ยิ่งบาดลึก เสียงหายใจของเธอกลายเป็นเสียงครางต่ำแผ่วแต่กดดัน ในแววตาของหน่วยซีหนุ่ม ไม่มีความเหยาะไม่มีความโหดร้าย มีเพียงการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวว่าเขาจะไม่ถอยอีกแล้ว ฝูงนกที่เกาะบนเสาไฟส่งเสียงร้องพร้อมกัน เสียงปีกกระพือดังก้องคล้ายเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะมาถึง อากาศรอบสนามหนาวเย็นขึ้นกระทันหัน เธอหันหน้ามองฟ้า ดวงอาทิตย์ที่เคยส่องแรงกลับถูกเมฆหนาทึบบดบัง แสงรอบตัวมืดลงราวกับสนามกลายเป็นหลุมลึกแห่งชะตากรรม เสียงในหัวเธอดังก้อง ถ้าแกเอาชนะได้ฉันจะทิ้งเครื่องแบบทันที คำพูดนั้นย้อนกลับมาเหมือนหอกแหลมพุ่งแทงหัวใจตัวเอง ร่างหนุ่มค่อยๆผ่อนแรง แต่แววตาของเธอเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่สายตาของนักรบผู้หยิ่งผยองอีกต่อไป เธอกระพริบตาถี่ๆความรู้สึกแสบแล่นเข้าตาเพราะเหงื่อและฝุ่น เสียงหอบแผ่วลงแต่กลับหนักขึ้นในอก บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนเป็นความเงียบที่กดทับ ทุกคนสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ ราวกับโลกทั้งใบกำลังรอการแตกสลายของจิตใจใครสักคน ครูฝึกหญิงค่อยๆพูดเสียงเบา แทบไม่ออกมาเป็นคำ ไม่นี่มัน เป็นไปไม่ได้ เสียงนั้นเบาจนเหมือนกระซิบกับตัวเอง แต่กลับดังชัดในใจทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ความเงียบทำให้ประโยคนั้นหนักแน่นยิ่งกว่าคำตะโกน หน่วยซีหนุ่มยังคงกดเธอไว้ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ ความอึดอัดพุ่งขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เธอสบตาเขาอีกครั้ง ในดวงตานั้นสะท้อนภาพของตัวเอง ไม่ใช่ครูฝึกผู้ไร้พ่ายแต่เป็นเพียงมนุษย์ที่ล้มลงต่อหน้าศิษย์ น้ำเสียงสั่นเครือหลุดออกมา ฉันสัญญาแล้ว คำพูดนั้นเหมือนเสียงโซ่เหล็กที่ขาดออกจากกัน สนามฝึกทั้งสนามสั่นสะเทือนในใจผู้คน ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดได้ปรากฏตรงหน้า ครูฝึกหญิงผู้ไม่เคยยอมแพ้กำลังยอมรับความพ่ายแพ้ แต่โศกนาฏกรรมไม่ได้จบที่คำพูดนั้น สิ่งที่น่ากลัวกว่ากำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบ และไม่มีใครหยุดมันได้ เธอลุกขึ้นช้าๆ เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบเหมือนเครื่องจักรเก่า เธอยืนตัวตรงแต่แววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือของเธอสั่น ไม่ใช่เพราะเจ็บแต่เพราะความว่างเปล่าที่กัดกินจากข้างใน ทุกการหายใจเหมือนมีเถ้าถ่านร่วงลงสู่ปอด ผู้ชมบางคนเริ่มกระซิบ เสียงเบาแต่แผ่วเหมือนเกล็ดน้ำแข็งแตก ชื่อเสียงที่เธอสร้างมานานกำลังถูกทำลายทีละคำพูด เธอก้าวออกจากวง แต่ละก้าวหนักเหมือนลากโซ่พันธนาการ เสียงรองเท้าบูทกดลงบนพื้นคอนกรีตดังราวกับระฆังศพ เธอยืนอยู่ตรงกลางสนาม เงาของเธอยาวเหยียดใต้แสงแดดที่กลับมาสาดอีกครั้ง แสงนั้นเจิดจ้าเกินไปจนกลืนร่างเธอแทบหายไป หน่วยซีลหนุ่มยืนมอง หัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่เคยคิดว่าความชนะจะนำมาซึ่งภาพเช่นนี้ เธอค่อยๆถอดหมวกเหล็กออก เสียงโลหะกระทบพื้นสะท้อนก้องไปทั่ว ในแววตาของทุกคนเห็นเพียงภาพของสัญลักษณ์ที่ถูกสลาย ลมพัดแรงขึ้น ผมยาวสีน้ำตาลเข้มของเธอปลิวไปตามแรงลม เหมือนม่านปิดฉากการแสดงครั้งสุดท้าย เธอกระชับปกเสื้อ นิ้วที่สั่นไหวเริ่มดึงกระดุมออกทีละเม็ด ทุกการเคลื่อนไหวช้าแต่เฉียบขาดราวกับพิธีกรรม ผู้ชมเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าห้ามไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไป ทุกคนถูกตรึงด้วยภาพตรงหน้าเหมือนหินที่ไร้ชีวิต เสียงเสื้อผ้าขยับเบาๆดังชัดเจนในสนามว่างเปล่า เครื่องแบบที่เคยเป็นเกราะปกป้องศักดิ์ศรี ตอนนี้กำลังถูกถอดออกต่อหน้าต่อตา หน่วยซีลหนุ่มกัดริมฝีปาก หัวใจของเขาเจ็บปวดมากกว่าความเหนื่อยในการต่อสู้ เขาไม่ได้ต้องการให้เป็นเช่นนี้ เธอหยุดชั่วครู่ สายตากวาดมองไปรอบๆ แววตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าเหมือนหลุมดำ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากผู้ชม เสียงหัวเราะแผ่วๆแค่คนเดียว แต่กลับก้องสะท้อนเหมือนฟ้าร้อง เธอสะดุ้งเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความโกรธ เป็นเพราะความอับอายที่กัดกินจนแทบล้ม ใบหน้าของเธอแดงจัด ไม่ใช่จากความร้อนแต่จากความรู้สึกที่เหมือนถูกฉีกออกต่อหน้าสาธารณะ เหงื่อไหลลงแก้มเหมือนน้ำตาที่เธอไม่เคยยอมให้ใครเห็น สนามทั้งสนามเต็มไปด้วยบรรยากาศกดดัน ทุกคนรอว่าเธอจะทำอะไรต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าฉากต่อไปคืออะไร ในหัวเธอภาพอดีตผุดขึ้น ภาพของการฝึกที่โหดร้าย เสียงครูฝึกก่อนหน้าที่ตะโกนว่าห้ามแพ้ห้ามอ่อนแอ เสียงนั้นก้องชัด แต่ตอนนี้กลับตีกันกับคำพูดของตัวเองที่เพิ่งหลุดออกมา ถ้าแกเอาชนะได้ฉันจะทิ้งเครื่องแบบทันที หัวใจของเธอแตกสลาย ไม่ใช่เพราะความเจ็บทางร่างกาย แต่เพราะคำสาบานที่เธอไม่อาจหนี หน่วยซีลหนุ่มก้าวออกมา เขายกมือเหมือนจะห้าม แต่สายตาของเธอกลับแหลมคมอีกครั้ง อย่าเข้ามา เสียงนั้นแผ่วแต่เด็ดขาด เหมือนเสียงฟันดาบเฉือนผ่านอากาศ เธอหันไปมองผู้ชม ทุกสายตาเหมือนหอกนับร้อยเล่มพุ่งใส่ ไม่มีที่ให้หลบไม่มีที่ให้ซ่อน และแล้วเธอก็ถอดเสื้อตัวนอกออก เสียงผ้าเสียดสีกับอากาศดังชัด ทุกคนตะลึงงันไม่มีใครกล้าพูดอะไร เครื่องแบบที่เคยเป็นเกียรติกลายเป็นเพียงผ้าธรรมดาที่ตกลงสู่พื้น ฝุ่นลอยขึ้นเมื่อมันกระแทกกับคอนกรีต เสียงนั้นเบาแต่ในใจทุกคนกลับดังก้องเหมือนระเบิด เธอยืนนิ่ง ร่างกายสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนต้นไม้ที่กำลังจะหักโค่น แววตาว่างเปล่าเต็มไปด้วยความมืดที่ใครก็ไม่อาจเข้าถึง นี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ไม่ใช่เพราะการแพ้ แต่เพราะจิตวิญญาณนักรบที่เธอเคยเชื่อมั่นได้พังทลายลงตรงนั้นเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ไม่ใช่เพราะการแพ้ แต่เพราะจิตวิญญาณนักรบที่เธอเคยเชื่อมั่นได้พังทลายลงตรงนั้นเอง เสียงเสื้อที่ร่วงสู่พื้นยังคงก้องอยู่ในหูทุกคน ฝุ่นคละคลุ้งลอยขึ้นจากแรงกระแทก กลิ่นผ้าเปียกเหงื่อคละกับกลิ่นเหล็กคมชื้นทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด ครูฝึกหญิงยืนนิ่ง ร่างสูงสง่าที่เคยมั่นคงกลับดูสั่นไหวเหมือนเงาในน้ำ มือที่แข็งแรงจนเคยจับดาบหนักราวกับขนนกตอนนี้กลับสั่นระริกอย่างควบคุมไม่ได้ สายตาทุกคู่จับจ้อง ไม่มีเสียงหัวเราะอีกแล้ว ความเงียบแน่นขนาดจนเหมือนทั้งสนามถูกห่อด้วยผ้าดำหนาทึบ หน่วยซีนหนุ่มที่เพิ่งได้รับชัยชนะยืนนิ่ง เขาไม่ก้าวเข้าไปไม่แม้แต่จะขยับ เพราะในแววตาของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยเปลวไฟที่น่าหวาดกลัว เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าบูทหนักกระแทกพื้นดังตึง เสียงนั้นเหมือนฆ้องที่ตีบอกถึงจุดจบของพิธีกรรม ลมเช้าพัดแรงขึ้นอีกครั้ง สายลมหนาวพัดผ่านเส้นผมเธอจนปลิวสะบัด กลิ่นน้ำมันปืนและกลิ่นสนิมที่ฝังอยู่ในสนามถูกยกขึ้นมาตีจมูกผู้ชม เธอก้มลงเก็บหมวกเหล็ก แต่แทนที่จะสวมกลับไปเธอกลับยกขึ้นสูงเหนือหัว ราวกับต้องการประกาศให้ฟ้าและทุกคนเป็นพยาน ฉันแพ้ เสียงเธอหนักแน่นแม้จะสั่นเล็กน้อย คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงบนหินที่แตกร้าวอยู่แล้ว ผู้ชมหลายคนสะดุ้ง บางคนเบือนหน้าบางคนก้มศีรษะ ไม่มีใครกล้าเงยตาสบตรงๆ เธอเหวี่ยงหมวกทิ้ง เสียงโลหะกระแทกพื้นดังสนั่นจนสะเทือนหัวใจทุกดวง เหมือนเสียงปืนลั่นที่ปิดฉากสงคราม ร่างเธอหอบหายใจแรง ลมหายใจแผ่วสั้นเหมือนมีหอกที่มอบ หัวใจเต้นถี่จนเลือดสูบฉีดแรงขึ้นทุกเส้นเลือด เธอหลับตาลงชั่วครู่ ความมืดหลังเปลือกตาพาเธอกลับไปสู่อดีต ภาพการฝึกในหิมะขาวโพลนความโหดร้ายของครูฝึกชายเสียงคำสั่งตะคอกก้องในหู ห้ามล้มห้ามแพ้ห้ามร้อง เสียงนั้นดังเหมือนคำสาปที่ฝังลึก แต่วันนี้เสียงนั้นกลับแตกสลายเหมือนแก้วที่ตกลงพื้น เธอสะดุ้งลืมตาขึ้น หยาดเหงื่อไหลเข้าตาจนแสบ เธอยกมือขึ้นเช็ดแต่ยิ่งเช็ดยิ่งเลอะ หน่วยซีนหนุ่มก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล เขาไม่อยากเห็นภาพนี้ไม่อยากให้ชัยชนะกลายเป็นบาดแผลของใคร อย่าเข้ามา เสียงเธอแผ่วแต่ชัดเจนเหมือนมีดกรีดผ่านผิว เขาชะงักหยุดเท้าอยู่กับที่ราวกับถูกตรึงด้วยโซ่เหล็กที่มองไม่เห็น ครูฝึกหญิงหันมองผู้ชมอีกครั้ง แต่สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่สายตาเคารพเช่นเดิม มันคือสายตาเวทนาความตกใจและความไม่เชื่อ หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนแทบแตก ความร้อนวิ่งขึ้นมาที่ใบหน้า เสียงในหัวดังตะโกนว่าไม่มีวันให้อภัยตัวเอง เธอยกมือขึ้นแตะเครื่องหมายบนหน้าอก สัญลักษณ์กองกำลังพิเศษรัสเซียที่เธอเคยภาคภูมิใจ โลหะเย็นเยียบเสียดผิวจนสถาน แล้วเธอก็กระชากมันออก เสียงโลหะขาดจากผ้าฉีกดังสะท้อน ทุกคนผงะราวกับเพิ่งเห็นภาพบาป เธอปล่อยสัญลักษณ์นั้นตกลงสู่พื้น มันกลิ้งไปบนคอนกรีตทีละตลบ เสียงกลิ้งก้องเหมือนระฆังสวดศพในโบสถ์ว่างเปล่า ใบหน้าของเธอซีดขาว ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนจะพูดอะไรแต่กลับไม่มีเสียง สายตาที่เคยแข็งแรงตอนนี้เต็มไปด้วยความว่างเปล่าเหมือนทะเลทราย เธอก้าวถอยหลัง เหมือนคนที่หลงเข้าไปในความฝันร้ายที่ไม่มีทางออก ทุกก้าวช้าหนักและเต็มไปด้วยความเจ็บ หน่วยซีลหนุ่มรีบเอื้อมมือ หยุดก่อน เสียงเขาสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เธอไม่ฟัง หูของเธอเต็มไปด้วยเสียงลมหวีดหวิว เสียงผู้คนรอบข้างหายไปกลายเป็นเพียงเสียงหัวใจที่แตกสลายในอก สนามฝึกที่เคยคึกคักกลับเงียบราวกับสุสาน ทุกคนยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นที่ไร้วิญญาณ ความเงียบที่ยาวนานนั้นกดทับจนลมหายใจแต่ละเฮือกเหมือนการทรมาน เธอหยุดยืนตรงขอบสนาม เงาของเธอยาวเหยียดบนพื้นคอนกรีต ราวกับเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความว่างเปล่า สายตาของเธอทอดไปไกล เหนือรั้วลวดหนามเหนือแนวป่าและฟ้าที่มืดครึ้ม ราวกับกำลังมองหาทางออกที่ไม่มีอยู่จริง เสียงนกร้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงสดใส เป็นเสียงโหยหวนต่ำๆเหมือนคำคร่ำครวญ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นควันไฟที่ลอยมาจากโรงเก็บอาวุธใกล้ๆแทรกเข้าปอด กลิ่นนั้นขมฝาดเหมือนเถ้าถ่านของเกียรติที่เพิ่งถูกเผา น้ำตาหยดแรกหล่นลงบนพื้นคอนกรีต มันซึมเข้าไปทันทีราวกับพื้นดินกำลังกลืนความเจ็บนั้นไว้ แต่ไม่มีสิ่งใดช่วยปลอบได้ เธอเอื้อมมือขึ้นแตะใบหน้า ปลายนิ้วสัมผัสหยาดน้ำตาอุ่นที่ไม่เคยยอมให้ใครเห็น มันไหลต่อเนื่องกลายเป็นสายน้ำที่ตัดผ่านความแข็งกร้าวทั้งหมด หน่วยซีลหนุ่มก้าวเข้ามาอีกครั้ง สายตาเขาเต็มไปด้วยความสงสาร แต่ทุกก้าวของเขากลับเหมือนเดินเข้าไปในกับดักอันตราย เธอหันกลับมามอง สายตาคู่นั้นยังคงแข็งกร้าวในชั่วพริบตา เหมือนดวงตาของสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม อย่าเข้ามา คราวนี้เสียงดังขึ้นสะท้อนก้องไปทั่วสนาม ทุกคนชะงักราวกับเสียงนั้นคือคำสั่งสุดท้าย เธอหอบหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ร่างกายทั้งร่างสั่นสะท้านเหมือนกำลังถูกฉีกจากข้างใน ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมพัดผ่านรั้วลวดหนามดังหวีดหวิว เหมือนเสียงคร่ำครวญของวิญญาณในสนามรบ แล้วเธอก็ก้มลง หยิบดาบซ้อมที่วางอยู่กับพื้น คมโลหะแม้ไม่คมจริงแต่ก็หนักและเย็นจนทำให้มือชา เสียงเหล็กเสียดกับคอนกรีตดังขึ้น ทุกคนในสนามสะดุ้ง ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะเลือกหยิบมันขึ้นมา หน่วยซีนหนุ่มรีบก้าวเข้าใกล้ แต่เธอสะบัดดาบฟาดลงพื้น เสียงดังเคร้งสะท้อนเหมือนฟ้าผ่า ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว เสียงเธอแตกหักจนแทบไม่เป็นถ้อยคำ เหมือนเสียงของคนที่ตะโกนออกมาจากหลุมลึก น้ำตาไหลลงไม่หยุด หยดลงบนคมดาบจนเปียกชื้น ทุกหยดคือน้ำหนักของความพ่ายแพ้ที่กดทับวิญญาณ ผู้ชมบางคนเริ่มร้องเรียก บางคนยกมือปิดปาก ทุกสายตาเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะเกิดสิ่งที่ไม่ควรเกิด แต่ครูฝึกหญิงยังยืนนิ่ง ร่างสูงของเธอดูโดดเดี่ยวท่ามกลางสนามกว้าง เหมือนเสาหินที่กำลังจะหักโค่นด้วยแรงลมเพียงครั้งเดียว เสียงลมหายใจของเธอถี่รัว เหมือนเสียงกลองสงครามที่ตีก้องในอก ทุกคนสัมผัสได้ว่าวินาทีนี้คือเส้นแบ่งของชีวิตและจิตวิญญาณ หน่วยซีนหนุ่มตะโกนสุดเสียง พอแล้ว เสียงนั้นสะท้อนจนเมฆบนฟ้าสั่นไหว แต่ครูฝึกหญิงไม่ได้ตอบ เธอยกดาบขึ้นช้าๆ ใบหน้าที่เปียกชื้นจากน้ำตาและเหงื่อสะท้อนแสงแดดระยิบ และนั่นคือวินาทีที่ทุกคนในสนามรู้ว่า โศกนาฏกรรมที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น โศกนาฏกรรมที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ดาบในมือของเธอสั่น ไม่ใช่เพราะแรงลมแต่เพราะแรงในหัวใจที่กำลังแตกสลาย เสียงโลหะกระทบเบาๆกับขอบสนับมือดังสม่ำเสมอเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง สายตาของผู้ชมจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าหายใจแรง ทุกคนรู้ว่าทุกวินาทีต่อจากนี้สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ ครูฝึกหญิงยกดาบขึ้นสูง แขนเธอสั่นเส้นเลือดปูดขึ้นเต็มผิว เงาของดาบทอดยาวไปบนพื้นคอนกรีตเหมือนรอยแผลลึกที่ไม่มีวันหาย หน่วยซีนหนุ่มพุ่งเข้ามา เสียงรองเท้าวิ่งกระแทกพื้นดังชัดในความเงียบ เขายื่นมือออกไปร้องตะโกนเต็มเสียง อย่า แต่เสียงนั้นกลับถูกสายลมฉีกกระจาย เธอไม่ได้ยินหรือเธอเลือกที่จะไม่ฟัง ดวงตาของเธอจ้องเพียงแสงสะท้อนจากคมดาบที่ส่องเข้าตา ความทรงจำเก่าหลั่งไหลเข้ามาอีกครั้ง เสียงตะโกนสั่งฝึกเสียงระเบิดจำลองเสียงเพื่อนร่วมรบล้มลง ทุกเสียงปะปนกันจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่กดดันในกะโหลก ห้ามแพ้ห้ามร้องให้ห้ามหยุด คำสั่งเหล่านั้นตอกย้ำอยู่ในหัว แต่สิ่งที่เธอทำได้ตอนนี้คือการยกดาบขึ้นสูงกว่าเดิม น้ำตาไหลไม่หยุด หยดลงบนโลหะเย็นชื้นจนกลายเป็นรอยด่าง ทุกหยดคือน้ำหนักของความเจ็บที่ไม่อาจแบกอีกต่อไป หน่วยซีนหนุ่มวิ่งเข้ามาใกล้ แต่ระยะนั้นยาวเกินไป เหมือนความฝันที่วิ่งเท่าไรก็ไม่ถึงปลายทาง เธอสูดลมหายใจลึกครั้งสุดท้าย ลมหายใจที่เต็มไปด้วยกลิ่นฝุ่นควันและสนิม ราวกับต้องการกลืนโลกทั้งใบลงในอกก่อนที่จะสลายไป เสียงกรีดของเหล็กเสียดอากาศดังขึ้น ผู้ชมทุกคนสะดุ้งบางคนหลับตาแน่น บางคนยกมือปิดปากไม่กล้ามอง แต่ทันใดนั้น เสียงดังโครมสะท้อนก้องไปทั่วสนาม ดาบในมือเธอหลุดร่วงกระแทกพื้น เธอทรุดเข่าลงทันที เสียงเข่ากระแทกคอนกรีตดังจนผู้ชมสะเทือนในอก เธอก้มหน้าน้ำตาไหลรดลงบนพื้นอย่างสิ้นเรี่ยวแรง หน่วยซีนหนุ่มถึงตัวเธอ เขาคว้าดาบไว้ทันก่อนที่มันจะถูกยกขึ้นใช้อีก มือของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อแต่เขากำมันแน่นไม่ยอมปล่อย เธอเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอว่างเปล่า เหมือนทะเลสาบน้ำแข็งที่ไม่มีแสงสะท้อนเหลืออยู่ ริมฝีปากเธอสั่น มัน จบแล้ว เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนเหมือนฟ้าร้องกลางคืน สนามทั้งสนามเงียบ ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงแสดงความดีใจ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของทุกคนที่ถูกบีบอัดด้วยความรู้สึก หน่วยซีนหนุ่มนั่งลงตรงหน้าเธอ เขามองเธออย่างสงสารและเจ็บปวด ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่กล้าเอ่ย เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ความสุข แต่เป็นเสียงเยาะตัวเองเสียงของคนที่ไม่เหลืออะไรจะสูญเสีย ฉันเคยคิดว่าไม่มีใครล้มฉันได้ เธอพูดช้าๆหอบเหนื่อยทุกคำ แต่วันนี้ฉันแพ้ต่อเด็กที่ฉันดูถูก คำพูดนั้นเหมือนกรงเหล็กปิดลงรอบตัวเธอ ผู้ชมหลายคนหลบสายตาไม่กล้ามองตรงๆ ความอับอายที่หนักหน่วงกว่าความพ่ายแพ้ปกคลุมไปทั่ว เธอค่อยๆยกมือขึ้นแตะหน้าอก ตรงที่เครื่องหมายกองกำลังเคยประดับอยู่ ตอนนี้เหลือเพียงผ้าเปล่าๆที่ชื้นด้วยเหงื่อและน้ำตา ฉันไม่สมควรใส่มันอีกแล้ว เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น มันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป หน่วยซีนหนุ่มส่ายหน้า เขาอยากพูดอยากอธิบายว่าการแพ้ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เธอสูญเสียเกียรติ แต่สายตาที่ว่างเปล่าของเธอบอกชัดว่าคำใดก็ไม่อาจเยียวยาได้ เธอหันไปมองผู้ชมรอบข้าง สายตาเหล่านั้นหลบหนีบางคนแสดงความเวทนา แต่ไม่มีใครกล้ามองตรงๆด้วยความเคารพเช่นเดิม ความเจ็บแทงลึกเข้าไปในใจ เธอหัวเราะอีกครั้งคราวนี้เสียงดังขึ้นแต่สั่นเครือ เหมือนเสียงโซ่เหล็กที่กำลังจะขาด นี่แหละคือโศกนาฏกรรมของฉัน เธอพูดเสียงต่ำ ไม่ใช่การแพ้ศัตรูแต่คือการแพ้ตัวเอง เสียงเธอดังสะท้อนในสนามว่าง ทุกคนที่ฟังรู้สึกขนลุก คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจเหมือนหอกที่ไม่มีวันถอนออก เธอทิ้งตัวลงนั่งกับพื้น หลังพิงกำแพงคอนกรีตเย็นแข็ง เงาของเธอทอดยาวไปไกลเหมือนเงาของคนที่กำลังจะละจากโลกนี้ หน่วยซีนหนุ่มนั่งอยู่ข้างๆ เขาไม่พูดอะไร เพียงเฝ้ามองและอยู่ตรงนั้นเพราะรู้ว่าความเงียบคือสิ่งเดียวที่พอทำได้ สายลมพัดอีกครั้ง เสียงลมเสียดกับลวดหนามยังดังไม่หยุด แต่ในความเงียบทุกคนรู้แล้วว่าพิธีกรรมครั้งนี้ได้จบลงอย่างไม่มีวันย้อนกลับ แสงอาทิตย์ลอดผ่านเมฆอีกครั้ง สาดลงบนร่างเธอที่นั่งนิ่งอยู่กับพื้น แสงนั้นไม่ใช่แสงแห่งชัยชนะแต่เป็นแสงที่เผยให้เห็นบาดแผลลึกในหัวใจ ผู้ชมเริ่มทยอยออกไปทีละคน ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงโห่ร้อง ทุกคนเดินจากไปด้วยความเงียบเหมือนออกจากงานศพ เหลือเพียงเธอกับหน่วยซีนหนุ่ม และเงาของสนามที่ทอดยาวไปไม่สิ้นสุด ความว่างเปล่าปกคลุมเหมือนผืนผ้าสีดำที่ปิดโลกทั้งใบ เธอหันมามองเขาอีกครั้ง แววตานั้นยังว่างเปล่าแต่แฝงความสงบแปลกประหลาด เหมือนคนที่ยอมรับชะตากรรมแล้ว ขอบใจ เธอพูดเบาๆ ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันคือใครจริงๆ เสียงนั้นคือคำสารภาพสุดท้าย ไม่มีการกรีดร้องไม่มีการต่อต้าน เพียงการยอมรับในโศกนาฏกรรมที่เธอสร้างขึ้นเอง ลมเย็นยังพัดผ่านสนาม เสียงลวดหนามเสียดกับแรงลมดังหวีดหวิว กลิ่นสนิมและควันไฟจางๆยังอบอวน ครูฝึกหญิงนั่งพิงกำแพงคอนกรีต ใบหน้าเปื้อนเหงื่อและน้ำตา เธอหอบหายใจแผ่วแต่สายตาสงบลง หน่วยซีนหนุ่มยังคงนั่งข้างเธอ ไม่พูดไม่สั่งไม่บังคับ เพียงอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆเธอค่อยๆหยิบเครื่องแบบที่ถอดวางไว้ ปลายนิ้วลูบผ้าหยาบชื้นช้าๆสัมผัสนั้นเหมือนลูบซากความทรงจำทั้งหมด ฉันเคยเชื่อว่าเกียรติคือการไม่แพ้ เธอพูดเสียงเบาเหมือนกำลังบอกตัวเอง แต่แท้จริงเกียรติอาจคือการยอมรับว่าตนเองเป็นเพียงมนุษย์ หน่วยซีนหนุ่มเงยหน้ามอง คำพูดนั้นหนักแน่นกว่าการต่อสู้ใดๆเพราะมันมาจากหัวใจที่เพิ่งผ่านการแตกสลาย เธอยกเครื่องแบบขึ้นกอดไว้แนบอก เหมือนกอดเพื่อนเก่ากอดอดีตที่ไม่อาจย้อนคืน หยาดน้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงซึมเข้าไปในเนื้อผ้า แล้วเธอก็ค่อยๆวางมันลงอย่างอ่อนโยน วางไว้ตรงพื้นคอนกรีตข้างตัว ราวกับส่งคืนให้แผ่นดินและกาลเวลา สนามฝึกกลับเงียบอีกครั้ง เงาของเธอยาวทอดไปตามพื้นจนกลืนหายไปในความมืดปลายสนาม ลมสงบลงราวกับโลกเองก็หยุดเพื่อเคารพการตัดสินใจนี้ เธอหันมามองหน่วยซีนหนุ่ม รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าแม้มันเต็มไปด้วยรอยช้ำ เป็นรอยยิ้มที่แฝงทั้งความเศร้าและการปลดปล่อย จากนี้ไม่ใช่เส้นทางของฉันแล้ว เสียงเธออ่อนโยนเหมือนเสียงสายลม แต่แกจงเดินต่อไปอย่าให้ความมืดทำลายใจแกเหมือนที่มันทำกับฉัน หน่วยซีนหนุ่มไม่ตอบ เขาเพียงก้มศีรษะช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพอย่างที่สุด แสงอาทิตย์ค่อยๆทะลุเมฆหนา สาดลงบนสนามกว้างราวกับม่านปิดฉากการแสดง เงาทั้งหมดค่อยๆจางหายไปในแสงนั้น ครูฝึกหญิงยืนขึ้น แม้ร่างกายอ่อนล้าแต่ก้าวเท้าสง่างาม เหมือนนักรบที่ยอมรับความจริงไม่ใช่ผู้พ่ายแพ้ เธอเดินช้าๆออกจากสนาม เสียงรองเท้าบูทกระทบคอนกรีตดังเป็นจังหวะสุดท้าย ทุกก้าวคือการจากลาทั้งอดีตทั้งเกียรติทั้งโศกนาฏกรรม ผู้ชมที่เหลืออยู่เงียบงัน ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงเยาะเย้ย มีเพียงความเคารพในความเงียบที่โอบล้อมทุกคน เมื่อเธอหายลับไปหลังประตูเหล็กสูง สนามทั้งสนามยังคงเงียบ แต่ในความเงียบนั้นทุกคนต่างรู้ว่าได้เห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ชัยชนะไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือความจริงของหัวใจมนุษย์ ที่เปราะบางแข็งแรงและงดงามในเวลาเดียวกัน ปิดฉาก เรื่องราวจบลงด้วยความขมขื่นและความงดงามผสมกัน ครูฝึกหญิงสูญเสียสิ่งที่เธอหวงแหน แต่ได้พบความจริงแท้ และหน่วยซีนหนุ่มก็ได้เรียนรู้ว่าชัยชนะมิใช่เพียงการล้มคู่ต่อสู้ หากแต่คือการรักษาหัวใจของมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า